สี่ ทีมเปิดตัวนักเตะใหม่ และ หนึ่ง ทีมเล็งคว้าบิ๊กดิวเริ่มที่คนแรกก่อนแล้วกันนะครับ ล่าสุด arsenal นะครับเปิดตัวคริสเตียนมอสเกล่ากองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากบาเลนเซียแล้วเรียบร้อยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรบวก add-on เซ็นสัญญา ห้า ปี แล้วเจ้าตัวนะครับสวมเสื้อหมายเลข สาม นะครับซึ่งพี่แกครับให้สัมภาษณ์ว่ามันคือโอกาสของผม ผมไม่อาจปล่อยมันหลุดไปได้ ผมได้มาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่และมีประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมนี่คือคำที่มอสเกล่ากล่าวนะครับก็เรียกว่าโอ้โหปืนใหญ่นี่ปิดดิวกันรัวๆเลยดิวต่อมานะครับลิเวอร์พูลเปิดตัวฮูโกอิกิติเก้กองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีจากแฟรงก์เฟิร์ตแล้วเรียบร้อย ค่าตัว หกสิบเก้า ล้านปอนด์บวก add-on อีก สิบ ล้านปอนด์นะครับเซ็นสัญญายาว หก ปีนะครับโอ้โหเรียกว่าเปิดตัวแบบเรียบง่ายเลยนะครับเนื่องจากทีมกราฟิกหรือทีมคอนเทนต์เนี่ยน่าจะเดินทางไปฮ่องกงกับลิเวอร์พูลเลยทำให้ไม่มีใครประจำที่ออฟฟิศทำให้เอกิติเก้เนี่ยเปิดตัวแบบเรียบง่ายเลยนะครับดิวต่อมานะครับสเปนเตรียมสะเทือนบาร์เซโลนาเปิดตัวมาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเรียบร้อยสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาลนะครับบวกออปชั่นซื้อขาด ยี่สิบหก ล้านปอนด์ค่าเหนื่อย สี่ ล้านยูโรตลอดระยะสัญญาครับโดยทางบาร์ซ่าจะให้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับเป็นนักเตะอังกฤษคนแรกที่เล่นกับบาร์เซโลนานับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ต่อจากแกรี่ รีนิเกอร์นั่นเองนะครับดิวต่อมานะครับแอตเลติโกมาดริดคว้าตัวเดวิดฮันโคนะครับกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากเฟนูร์ดแล้วเรียบร้อยนะครับค่าตัว สามสิบ ล้านยูโรเซ็นสัญญาถึงปี สองพันสามสิบ แล้วก็อีกหนึ่งบิ๊กดิวเลยนะครับลิเวอร์พูลยังไม่พอนะครับเพิ่งคว้าอีกิติเก้ไปล่าสุดจะเอาอิซักอีกแล้ว ถ้าเกิดลิเวอร์พูลขายดีอาร์ได้เนี่ยลิเวอร์พูลก็พร้อมเดินหน้าล่าอิซักนะครับซึ่งทางอิซักนะครับล่าสุดได้แจ้งกับนิวคาสเซิลว่าเจ้าตัวต้องการย้ายทีมนะครับเอาแล้วครับผมลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหเดินหน้าล่าเต็มสูบเลยอะมาเราดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอิซักจะมาลิเวอร์พูลหรือเปล่ารอติดตามกันนะครับ